อ่าก็คลิปที่สองนะครับจะเป็นตัวระบบ Kick Sensor นะครับคันนี้นี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบมากเลยผมบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเชิญ อ่าเชิญนี่นะครับ เห็นของไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ครับความจุของ ซี เอ็กซ์ แปด เป็นอย่างนี้ตัวนี้นะครับก็เป็นระบบ Kick Sensor นะครับสามารถเตะได้ทุกมุมนะครับเตะเอียงๆก็ได้นะครับเดี๋ยวอ่ะเชิญเชิญพี่เลยฮะเชิญพี่เลยฮะ อ่า น่าจะเข้าไปอีกพี่ อ่า โอเค เมื่อกี้มันต้นๆไปหน่อยนะครับของเราเตะได้ทั้งเอียงๆแล้วก็เฉียงๆหรือว่าตรงๆก็ได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้งานติดตั้งนะครับไม่มีตัดต่อสายไฟนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โอเคพี่เชิญเตะปิดแล้วครับ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวผมรีวิวเพิ่มนะฮะก็จะมีที่พี่มาทำนี่ไฟท่อนะครับไฟท่อเฮียหมูพระรามสามไฟสองป้ายทะเบียนสีขาวนะครับแล้วก็ จะมามีตัวนี้นะครับเป็นไฟสองเท้านะครับนี่ผมให้ดู สวยงามมากเลย แล้วก็มีไฟเบลด้วยนะครับ นี่นะฮะจะเรืองขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ไฟเบลนะครับอ่า อ่าไฟเลี้ยววิ่งไฟเลี้ยววิ่งอ่ามีไฟเก๊ะด้วยอ่าไฟไฟเก๊ะ มีไฟเก๊ะนะครับ ไฟเก๊ะนี่จะไม่มีมาให้นะครับจะมีแค่ สองจุดห้า เทอร์โบนี่เป็นไฟเก๊ะนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งปิดประตู นี้จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ แจ่มจ้ามาก อ่า ก็มีค้ำโช้คฝากระโปรงครับ ตัวนี้ อ่า ค้ำโช้คฝากระโปรงนะครับ นี้ของงานเจอูด นะฮะ เปิดได้ดูอีกทีนะฮะ เปิดให้ดูอีกที อ่าปล่อย อ่า โอเค ครับ อ่าต่อไปก็มาถึงอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Paddle Shift นะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นงานแท้นะครับเบิกศูนย์นะครับ Paddle Shift โอเคครับผม